สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องแมมอยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่ พระราชทาน หกสิบ ค่ะ เราอยากกินสตรอเบอรี่กันไหม ไม่มีตังค์หรอก <laughs> เดินตามมาเลยค่ะ มันคือบ่มีอ่ะว่ามันหนามมันเหรอ
บ่แม่นหน้ามัน
ที่ทุกคนไม่พบนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าของมันนั่นแหละเราเลยอดกินสตรอเบอรี่ก็พอดีละค่ะ ตังค์ยังไม่ออก ว่าไป
<laughs>
เราก็ได้ทำการไปซื้อสตรอเบอรี่มาแล้วนะคะ กล่องละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูหนึ่งลูกนะคะ ไม่เอา ยังไม่ล้าง <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้ เรายังไม่ได้กินหรอก เพราะว่ามันยังไม่ล้าง บ๊ายบาย